สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกๆคนนะครับที่ทำงานต่างแดน ทุกๆประเทศเลยคลิปนี้เป็นคลิปประจำวันที่ 3 สิงหาคม 2568 ที่แสนเจริญแทรกเตอร์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับวันนี้ ผมจะมารีวิว ยันม่า39 แรงนะครับราคาถูกๆราคาเบาๆให้พี่น้องเอาไปใช้งานนะครับ แล้วก็ หลังจาก ผมรีวิวยันม่าเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องดูว่ารถตอนนี้ของทางร้านมีรุ่นไหนที่รอลงรีวิว ให้ดูนะครับ ยันม่า39 คันนี้นะครับรถจดทะเบียนปี 56 นะครับประมาณปี 56 นะครับ5556 ประมาณนี้นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เครื่องเกียร์นี่ พร้อมใช้งานนะครับเครื่องก็อยู่ประมาณ 70-80% นะครับ เกียร์ทำงานปกติไม่มีสะดุดไม่มีหลุดนะครับ ใบดันก็ ยังสภาพยังอยู่ประมาณ 80% นะครับใบดันก็ถือว่ายังสวยอยู่นะครับสภาพยางนี่ยางคู่หน้าอยู่ประมาณ 40% 50% นะครับยางหลังนี่อยู่ประมาณ 50% เหมือนกันนะครับ ราคาขายนะครับ ผมขายอยู่ที่ 138,000 บาทพร้อมเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ 138,000 บาทนะครับมีเฉพาะใบดันให้นะครับจุดที่พี่น้องจะได้แก้ไขก็คือ ซีลรั่วนะครับซีลรั่วนะครับก็จะมีซีลรั่วล้อหน้าแล้วก็ล้อหลังนะครับที่พี่น้องจะเอาไปแก้ไขนะครับก็จะมีจุดของซีลรั่วนะครับ ส่วนพวกบอดี้ไม่มีผุนะครับไม่มีผุไม่มีบังโคลนนี่ไม่มีผุทั้งสองข้างเลยนะครับ ระบบโฟวินนะครับโฟวินนี่ทำงานปกตินะครับโฟวินพร้อมใช้งานนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะมีซีลรั่วนะครับซีลรั่วล้อหลังนะครับล้อหลังสองข้างจะมีรั่วอยู่นะครับ แขนกลางก็มีนะครับแขนกลางมีนะครับ แขนกลางเดี๋ยวผมใส่ให้นะครับ ราคาขายนะครับราคาขายผมขายตามสภาพนี้ราคาอยู่ที่ 138,000 บาทนะครับ 138,000 บาทเท่านั้นเองนะครับราคาไม่แพงนะครับพี่น้องท่านไหนที่สนใจก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้ 080-7375199 095-723-1220 นะครับ โทรเข้ามา สอบถามเพิ่มเติมก่อนได้นะครับมีเล่มชุดทะเบียนชุดโอนให้พร้อมนะครับราคา 138,000 บาทนี่มีเฉพาะ ใบดันนะครับตัวรถใบดันนะครับ ผานไม่มีนะครับพี่น้องอยากได้ผานเพิ่มอยากได้โรตารี่เพิ่มก็จะได้เพิ่มตังค์นะครับ เพราะว่าราคานี้ได้แต่ใบดันนะครับ เดี๋ยวผมจะมา ให้ลูกน้องมาทดลองขับให้ดูนะครับว่า สภาพของเขาเป็นยังไงระบบไฮดรอลิกเป็นยังไงเครื่องเป็นไงควันขาวไหมนะครับเดี๋ยวจะให้ลูกน้องมาทดลองขับให้ดูนะครับ เครื่องดีนะครับ สตาร์ทติดง่ายเครื่องดี ควันไม่มีขาวนะครับระบบไฮดรอลิกนี่ขึ้นปกตินะครับ138,000 บาทนะครับพี่น้อง มีตัวรถ แล้วก็ ใบดันนะครับ ราคานี้ ตามสภาพนะครับพี่น้องตามสภาพจุดที่ ต้อง แก้ไขก็จะเป็นพวกซีลนะครับพวกซีล นะครับ จะมีซีลล้อหน้าซีลล้อหลัง นะครับ ระบบเกียร์ทำงานปกตินะครับ เกียร์ slow เกียร์ high ปกติ ราคานี้ ไม่ได้รวมส่งนะครับพี่น้องราคานี้ไม่ได้รวมส่งพี่น้องท่านไหนที่สนใจก็ ค่าส่งกิโลละ23 บาทนะครับ138,000 บาทนะครับ พี่น้องท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับรถจอดอยู่ที่อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับร้านแสนเจริญแทรกเตอร์นะครับ ก็ นี่มันดัน เดี๋ยวผมจะลองโฟให้ดูนะครับว่า ดันรถไถฟอร์ดจะไปไหมนะครับเราจะเอาลองมาดันรถไถฟอร์ดดูนะครับลองระบบโฟให้พี่น้องดู
ไปดี ก็รู้ที่หางเนาะ
138,000 บาทนะครับพี่น้อง การจะไปดันแท็ก แต่คนสิรถที่น้อยเสียที โฟวินไม่ทำงานนะครับพี่น้อง เดือยหมูไม่มี เมื่อกี้ผมส่องดูไม่มีเดือยหมูนะครับ เดี๋ยวผม พามาดูเครื่องก่อนนะครับ ว่าเครื่องมันดีไหม นะครับ การเปิดนี้ มาดูเครื่อง กันนะครับ นี่ครับเครื่องดีอยู่นะครับ เครื่องดี ดูน้ำ นะครับเดี๋ยวผมจะมาถ่ายเดือยหมูให้ดูว่า เดือยหมูมันไม่มีตรงไหนนะครับเดี๋ยวพาไปดูน้ำก่อน น้ำไม่ดันนะครับ รับเครื่องแล้วกัน เดี๋ยวผมพามาดูเดือยหมูครับนี่เดือยหมู ไม่มีนะครับ ไม่มีเดือยหมูนะครับ ใส่เดือยหมูเข้าไปก็ ทำงานปกตินะครับ 138,000 บาทนะครับ ตามสภาพนะครับพี่น้องท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ ส่วน คันที่เหลืออยู่นะครับ ตอนนี้ที่เหลืออยู่ที่ผมรีวิวไปก็จะมี 47 แรงนะครับ 47 แรงแล้วก็ 34 แรงนะครับ 88,000 นะครับ แล้วก็รถไถฟอร์ดเสื้อลาย 138,000 บาทนะครับ ส่วนที่รอลง รอรีวิวให้พี่น้องดูก็จะเป็น 36 แรงนะครับ 36 แรงเพิ่งเข้ามาใหม่ 2 คันนะครับ คันนี้นะครับ 36 แรง นะครับ 36 แรงรอใส่กระโปรงหน้า 148,000 บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูวันหลังนะครับ ส่วนคันนี้ก็จะเป็น 36 แรงเหมือนกันนะครับ ตัวเปล่านะครับ กำลังทำสีอยู่นะครับ คันนี้ 138,000 บาทนะครับ 36 แรงตัวเปล่าตัวนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับพี่น้องท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลย 080-7375199 095-723-1220 ที่แสนเจริญแทรกเตอร์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาก่อนได้นะครับ แสนเจริญแทรกเตอร์ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านเป็นอย่างสูง สวัสดีครับ